ก็มาถึงตอนที่2นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับไปรับชมรับฟังคลิปเลยดีกว่าครับ ผมอยากให้ได้3คลิปนะวันนี้ ก็ไปเลยครับ The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่208 ใบคริสตัล1 ค่าสถานะของพ่อมดจะลดลงทุกครั้งที่พวกเขาล้มเหลวในการก้าวไปสู่ขั้นต่อไป พ่อมดที่มีระดับหรือขั้นสูงกว่ามักจะมีค่าสถานะทางกายภาพที่ต่ำกว่าคนที่เพิ่งทำลายขีดจำกัด ด้วยความช่วยเหลือของน้ำเดมอน แองเจเล่เพิ่มพลังจิตของเขาถึง 40 แต่ยาไม่มีผลอีกต่อไป ร่างกายของเขาได้พัฒนาความต้านทานต่อผลของมันแล้ว มิฉะนั้นแองเจเล่จะพยายามเพิ่มพลังจิตของเขาอีกสักเล็กน้อย พลังจิตที่สูงขึ้นจะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ยามีประสิทธิภาพมากตอนเริ่ม อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีผลข้างเคียงที่มีผลกระทบต่อร่างกายของเขา วิสมาพร้อมกับตัวอย่างเมื่อแองเจเล่กำลังตรวจสอบสภาพร่างกายของตัวเอง มีกล่องแก้วขนาดเล็กเหนือฝ่ามือของเขา ภายในเป็นใบไม้สีขาวที่ล้อมรอบไปด้วยแสงสีขาว มันคือใบคริสตัล เราได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการรวบรวมใบเหล่านี้ให้เจ้า พ่อมดหลายคนได้รับบาดเจ็บและผู้ฝึกหัดบางคนเสียชีวิต มันเป็นภารกิจที่ยากลำบาก วิสยิ้ม ข้าเข้าใจ เจ้าต้องการอะไรจากข้า เพียงแค่พูดมา พูดตามตรงเลยว่าข้าได้คาดหวังพวกเจ้าจะพบใบไม้จริงๆ ข้านับถืออำนาจขององค์กรของเจ้า แองเจเล่จ้องไปที่วิส ข้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ข้าติดต่อด้วย ข้าไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ วิสหลีกเลี่ยงคำถาม ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ว่าเราใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อหาสิ่งนี้ให้เจ้า แองเจเล่จิบชาดำจากถ้วย ดวงตาของเขากำลังกระพริบ เขาบอกลิซาเบธเรื่องใบคริสตัลหลังจากที่วางคำสั่งซื้อ ลิซาเบธบอกเขาว่าแม้แต่ตระกูลโจเนสก็สามารถรวบรวมใบคริสตัลคุณภาพสูงได้ในแต่ละปีได้เพียง3ใบ ใบมีมูลค่าสูงมากและเป็นส่วนประกอบหลักของตัวกลางที่ดีที่สุดในตลาดมืด ผลขั้นพื้นฐานของใบคือการเพิ่มอัตราความสำเร็จในการปรุงยาบางชนิด มีเพียงจำนวนน้อยที่ต้องการทดลอง และมันก็เป็นวัสดุในความฝันของผู้เชี่ยวชาญยาทุกคน ในห้องเก็บวัสดุของตระกูลโจเนส มีใบคริสตัลคุณภาพสูงอยู่2ใบที่รับประมาณ100ปีก่อน วิส นำตัวอย่างทางกายภาพ มาที่บ้านของเองเจเล่ และมันเป็นหนึ่งในใบที่องค์กรของเขาได้รับ ส่วนที่เหลือจะถูกส่งเมื่อการค้ายุติ แองเจเล่ไม่ได้แสดงสีหน้า แต่เขาตกใจในอำนาจขององค์กรของวิส ตระกูลโจเนสมีอำนาจ แต่มันดูเหมือนว่าองค์กรของวิสจะมีอำนาจมากกว่า 1 ใน 3ของจุดทรัพยากรลับในพื้นที่หกวงแหวน ทั้งหมดเป็นของตระกูลโจเนส สมาชิกในตระกูลของพวกเขาสอดแนมจุดทรัพยากรที่สำคัญส่วนใหญ่ และฐานทหาร บางคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรพ่อมดมืด แฟรน โจเนสสวมชุดคลุมดำระหว่างสงครามกับเผ่าใต้ดิน เธอต้องการนำตำแหน่งในพื้นที่หกวงแหวนหลังจากสงครามยุติลง ดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนเป็นพ่อมดแสง สมาชิกที่มีสายเลือดบริสุทธิ์หาได้ยากในตระกูลพ่อมดส่วนใหญ่ และเด็กๆที่ไม่มีความสามารถจะถูกส่งไปยังพื้นที่อื่น พวกเขาไม่สามารถรับมือ กับจำนวนรังสีพลังงานในโนล่าได้ และมีวิธีเดียวที่จะทำ พวกเขายังมีชีวิตอยู่ นั่นคือการส่งพวกเขาไปยังตระกูลธรรมดา มีสมาชิกในตระกูลประมาณ100คนในอาณาเขตของโจเนส ประมาณ50คนเป็นพ่อมดสายเลือดบริสุทธิ์ และส่วนที่เหลือเป็นผู้ฝึกหัดตระกูล ได้คัดเลือกผู้ฝึกหัดจากภายนอกโนล่าเพื่อทำงานในชีวิตประจำวันให้พวกเขา ไม่มีใคร บ่นขณะที่พวกเขาได้รับการปฏิบัติที่ดีในโนล่ามากกว่าอาณาเขตที่ตระกูลของพวกเขาอยู่ มีพ่อมดจำนวนน้อยที่ถึงขั้นของเหลวและคริสตัล โรงเรียนที่สร้างขึ้นโดยหอคอยหกวงแหวน มีผู้ฝึกฝน จำนวนมาก แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กลายเป็นพ่อมดทางการในแต่ละปี แม้ว่าจำนวน ไม่ได้ฟังดูแย่ แต่พวกเขาก็ยังเป็น ต้องทดลองในห้องทดลอง นี่เป็นอันตราย และเขาเข้าร่วมภารกิจสำรวจหาวัสดุหายาก นอกจากนี้ ยังต่อสู้กันตลอดเวลา และสงครามอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อตั้งแต่ที่เผ่าใต้ดินบุกรุกแผ่นดินอีกครั้ง พ่อมดที่เพิ่งก้าวขึ้นมาส่วนใหญ่จะตายในการต่อสู้หรือการทดลองภายใน50 ปีหลังจากที่เสร็จสิ้นการศึกษา พ่อมดหลายคนหายไปหลังจากที่เข้าร่วมทีมสำรวจ รวบรวมทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นพ่อมดแสงหรือมืด การเข้าร่วมองค์กรที่แข็งแกร่งเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดสำหรับพ่อมดทุกคน องค์กรใหญ่จะยินดีรับพ่อมดที่มีพรสวรรค์ องค์กรของวิสทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาสามารถทำได้เพื่อหาใบคริสตัลที่แองเจเล่ต้องการ และพื้นที่หลังขององค์กรแข็งแกร่งกว่าตระกูลโจเนส ปัญหาเดียวคือวิสไม่เคยบอกแองเจเล่เกี่ยวกับรายละเอียด ข้าหวังว่าเจ้าจะพิจารณาข้อเสนอของเรา วิสจิบชาจากถ้วย ผู้เชี่ยวชาญยาในองค์กรได้ทดสอบยาของเจ้าและผลที่ได้ก็น่าตกใจ เขาหยุดชั่วครู่ เขามองไปรอบๆและตระหนักว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั่งเล่น ด้วยการดีดนิ้วก็มีจุดแสงสีแดงปรากฏในอากาศ และเปลี่ยนเป็นบาเรียรูประฆังโปร่งใสที่ผนึกทั้งสองไว้ข้างใน แองเจเล่ยังสงบบาเรียนี้มีไว้สำหรับการรับประกันว่าเป็นส่วนตัวในการสนทนาของพวกเขาจากผู้แอบฟัง เขารู้ว่าวิสกำลังพยายามจะพูดอะไร เขาได้ใช้ยาให้กับองค์กรนี้ เขาได้ขายยาให้กับองค์กรนี้มาสักระยะ และวัสดุส่วนใหญ่ที่เขาต้องการสามารถแลกเปลี่ยนเป็นยาที่มีคุณภาพสูงเท่านั้น ด้วยความช่วยเหลือของซีโร่แม้ว่าแองเจเล่จะไม่เคยใช้เทคนิคการปรุงยาที่เหมาะสม เขาก็ยังสามารถผลิตยาที่มีคุณภาพสูงกว่าผู้เชี่ยวชาญยาทั่วไปได้ การแสดงออกของวิสเริ่มจริงจังขณะที่บาเรียสีแดงล้อมรอบพวกเขา เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญยาที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโนล่า หา แองเจเล่ตกใจ นี่คือสิ่งที่พวกเขาบอกเจ้างั้นหรือ ไม่ใช่เพียงแค่นั้น พวกเขาคิดว่าเจ้าสามารถใช้เวลาในการปรุงยามากขึ้น อัตราความสำเร็จและทักษะของเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นในอนาคต เจ้าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญยาเพียงคนเดียวในชายฝั่งตะวันตกที่มีความสามารถในการปรุงยาระดับสูง มีเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าต้องการคือความรู้ วิสจ้องที่แองเจเล่ด้วยสีหน้าซับซ้อน ข้าถูกส่งไปหาเจ้ากับการค้าครั้งแรกที่เราทำ ข้ารู้แล้วว่าเจ้ามีพรสวรรค์เมื่อข้าเห็นยาที่เจ้ายื่นให้ข้าครั้งแรก เขาวางมือลงบนแก้ว กล่องแก้ว เจ้าเห็นใบคริสตัลใช่ไหม องค์กรของข้ามีข้อเสนอพิเศษให้เจ้า แองเจเล่ลังเลชั่วครู่และพูดอย่างช้าๆ เจ้าหมายความว่าเจ้าต้องการให้ข้าเข้าร่วมองค์กรของเจ้าใช่ไหม นั่นคือแผนการของเรา อย่างไรก็ตามมันดูเหมือนว่าเจ้าไม่ต้องการให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับทักษะในการปรุงยาของเจ้า ท่านลิซาเบธและตระกูลโจเนสอาจรู้เรื่องนี้ แต่เจ้าไม่เคยบอกทุกสิ่งทุกอย่างแก่เธอเลยใช่ไหม ดังนั้น เขาหยุดชั่วครู่ เรารู้ว่าเจ้าหลงใหลในการปรุงยา แต่เราไม่บังคับเจ้า เจ้าสามารถใช้เวลาและทำวิจัยเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้เชี่ยวชาญยาในโนล่าได้ ถ้าเจ้าตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับเรา เราก็สามารถสนับสนุนเจ้าด้วยวัสดุหายากแบบใบคริสตัล เจ้าจะเป็นแกนหลักของแผนยา และเจ้าสามารถพูดคุยศิลปะการปรุงยากับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในองค์กรของข้าได้ วิสเน้นคำว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูง แองเจเล่รู้ว่าวิชพยายามบอกเขาว่ามีผู้เชี่ยวชาญยาที่เก่งหลายคนในองค์กรของเขา ขนาดขององค์กรของวิชจะต้องใหญ่กว่าที่แองเจเล่คิดไว้ แต่เขาก็ยังไม่รู้เรื่องพื้นหลังขององค์กร ข้าต้องการเวลาคิด เขาตอบอย่างสงบ ได้สิ วิชพยักหน้า ใช้เวลาของเจ้าพูดกับผู้เชี่ยวชาญยาคนอื่นในโนล่า และเจ้าจะรู้สถานการณ์ของเขา แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่สามารถจัดหาวัสดุหายากแบบใบคริสตัลให้พวกเขาได้ ข้าเข้าใจ แต่ข้าไม่รู้แม้แต่ชื่อขององค์กรของเจ้า ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ แต่ถ้าเจ้าตัดสินใจที่จะเข้าร่วมองค์กรกับเรา ข้าก็สามารถบอกเจ้าได้ในทันที วิสลุกขึ้นยืน เอาล่ะ ข้าต้องไปก่อน เขาลูกกระดาษสีดำขนาดเล็กออกมาจากถุงกระเป๋าและโยนให้แองเจเล่ ลูกกระดาษคลี่ด้วยมันตัวมันเอง และเปลี่ยนเป็นกระดาษหนังสีดำ มีแถวคำสีขาวปกคลุมทั้งกระดาษ และหมึกพิเศษของมันก็กำลังเรืองแสง แองเจเล่คว้ากระดาษและเริ่มอ่าน รากแห่งโมนี่ 10 ดอกหางนกกระจอกทมิฬ 2 คริสตัลสแปนดี้น้ำ 3 มีชื่อวัสดุมากกว่า 100 รายการที่แสดงบนกระดาษหนัง แองเจเล่แตะชื่อที่แตกต่างกันประมาณ 10 ชื่อ และแสงสีขาวก็ล้อมรอบคำเหล่านั้นแล้วก็หายไป หลังจากนั้นเขาก็ยื่นกระดาษกลับให้วิส นั่นคือทั้งหมดที่ข้าต้องการ แองเจเล่พยักหน้าเล็กน้อย เจ้าต้องการเมื่อไหร่ วิสสงสัย ส่งวันมะรืน มันจะดีกว่าถ้าเจ้าสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ข้าได้ในครั้งเดียว แองเจเล่ตอบ ไม่มีปัญหาเลย วิสพยักหน้า ตอนนี้ข้าขอตัวก่อน ตกลง อย่าลืมวงเวทป้องกันล่ะ แองเจเล่ยิ้ม ข้าไม่ลืม ไม่ต้องกังวล วิสโบกมือเล็กน้อย หมวกสีขาวปรากฏอีกครั้ง จากที่ไหนสักแห่ง และเขาก็ใส่ไว้ที่ศีรษะ แนนซี่ แขกของข้ากำลังจะไปแล้ว แองเจเล่ปรบมือ มาแล้ว แนนซี่เปิดประตูให้วิสจากภายนอกและโค้งเล็กน้อย เธอสวมเสื้อคลุมหนังสีดำแน่น ที่มีแขนเสื้อและกางเกงสีขาว มันทำให้เห็นร่างกายที่สมส่วนของเธอ แนนซี่รู้ว่าสายตาของแองเจเล่ตกลงบนหน้าอกของเธอเป็นครั้งคราว เธอหวังว่าวันหนึ่งแองเจเล่จะหลงเสน่ห์เธอ จบไปนะครับกับตอนที่ 208 นะครับ แสดงว่าอยู่กันมาหลายปีนะครับ ไม่รู้กี่ปีเนี่ยเขาไม่ได้บอกแต่ผมว่าน่าจะเกิน อาจจะเกิน 2 ปีนะครับ แต่แองเจเล่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจากตอนนั้นเยอะนะครับ <laughs> ก็ถ้าเป็นอย่าพูดเลย <laughs> น่าจะคิดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็เดี๋ยวไปต่อคลิปที่ 3 นะครับ ผมอยากให้ได้ 3 คลิปนะวันนี้ก็ไปต่อคลิปที่ 3 เลยครับไป